รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรอบภูมิภาคในวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับมาติดตามเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในปี 2567 ครับหลังจากปีที่แล้วเรามีประสบการณ์เรื่องของการทำงานร่วมกันและก็รับมือปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นในพื้นที่กันด้วยปีนี้เราใช้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและพี่น้องประชาชนการทำงานในปีนี้จะเป็นอย่างไรและเรื่องราวการบริหารจัดการน้ำพื้นที่จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในรอบภูมิภาควันนี้ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7นะครับท่านเศรษฐพงษ์พิงคารวัตรครับผมพร้อมกับทีมงานด้วยสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ณตอนนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน
โครงการ
ส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง
ครับผม
นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ข้างหลังนี้ก็คือ เขื่อนลำเซบายอุบลราชธานี
ครับ
นะครับเป็นเขื่อนที่ปิดกั้น ลำเซบายซึ่งเป็นลำแม่น้ำลำหนึ่งที่เป็นสาขาของแม่น้ำมูล
ครับ
นะครับที่จะไหลลงสู่แม่น้ำมูลเหมือนกัน
ครับผมถ้าทิศทางกันหน่อย
นะครับ
ตรงหน้าของเราที่เรายืนอยู่ตรงนี้ถ้ามุ่งไปตรงนี้
ครับ ครับ
จะไปที่
ไปที่ แม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลจะมุ่งไปที่แม่น้ำมูลจะไปเชื่อมกันตรงจุดนั้น
ใช่ครับ ไปเชื่อมกันที่แม่น้ำมูลใช่ครับ
ครับผมส่วนด้านหลังของเรา
ด้านหลังที่จะเป็นต้นน้ำที่ไปทางจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ
นะครับต้นน้ำของลำเซบายเนี่ยจะอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะเราก็จะมีเขื่อนลำเซบายเหมือนกันอีกตัวหนึ่งแต่เราใช้คำว่าลำเซบายอำนาจเจริญ อันนี้เป็นลำเซบายอุบลราชธานี
ก็ถือจะมาจุดเชื่อมสำคัญเพราะว่าที่สำคัญคือเขาบอกว่าเวลาถึงฤดูน้ำเนี่ย
ครับ
อุบลราชธานีเป็นเป้าหมายสำคัญในการที่ต้องช่วยสังเกตการเลยว่าเพราะต้องรับน้ำจากทุกทิศทาง
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องบริหารจัดการน้ำด้วยย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งครับปีที่แล้วผมมีโอกาสได้คุยกับท่านผอ. ไปเรียบร้อยแล้วว่ามีรูปแบบการบริหารจัดการน้ำและที่สำคัญคือสทช.หน่วยงานหลายภาคส่วนมาร่วมกันอยู่ที่อุบลราชธานีร่วมการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ปีนี้เนี่ย เรามีการดึงประสบการณ์เอาจากสิ่งที่เราเรียนรู้จากปีที่แล้วมาปรับในการเตรียมรับมือฤดูฝนปีนี้ยังไงกันบ้าง
ครับก็เราก่อนอื่นเราต้องมารู้เราต้องมาคุยกันถึงเรื่องฝนก่อน
ครับ
นะครับ เนื่องจากปี 2500 66 ที่ผ่านมา
ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมี ปริมาณฝนที่จะคล้ายคลึงกับปี 2544 นะฮะแต่ในปี
ครับ
2567 เนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนใกล้เคียงกับปี 2553 นะครับซึ่งในปี 2553 เนี่ยในจังหวัดอุบลราชธานีเราเนี่ย ค่าฝนปกติเราจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 มิลลิเมตร
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นปี 53 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 กว่ามิลลิเมตร
ก็เหมือนน้อยกว่า
น้อยกว่าแต่ไม่เยอะ
ครับ
นะครับน้อยกว่าแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วจาก ปริมาณฝนที่ตกมาเนี่ยที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์เนี่ยเขาก็ยังคาดการณ์ต่ออีกว่าอาจจะมีพายุจรนะครับพายุจร
ครับ
1-2 ลูกในช่วงของเดือนสิงหากันยา 1 ลูกนะครับแล้วก็เดือนตุลาพฤศจิกาอีก 1 ลูกนะฮะอันนั้นเป็นการคาดการณ์ซึ่งเป็นเรื่องของอนาคต
ครับ
เราก็ยังไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะในส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรานะครับ เนื่องจากว่าจังหวัดอุบลราชธานีเราเนี่ยเป็นจังหวัดปลายน้ำของทั้งลุ่มน้ำมูลและลุ่มน้ำชี
ครับ
นะฮะลุ่มน้ำมูลเราเนี่ย ยาว 880 กิโลต้นน้ำอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
ฝั่งเหมือนตอนล่างน้ำฝั่งตอนล่างของ
ใช่ครับจะไหลมาตั้งแต่นครราชสีมาเลยนะฮะจนมาถึง อุบลแล้วก็ไหลออกสู่แม่น้ำโขง
ครับ
ที่อำเภอโขงเจียมนะครับส่วนแม่น้ำชีนะครับ เขาจะยาวประมาณ 1,030 กิโลเมตรนะครับต้นกำเนิดน้ำเขาก็จะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ นะครับไปทางอีสานตอนบน
ครับ
นะครับน้ำเขาก็จะไหลผ่านมาเรื่อยๆนะฮะทางชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามวัง ร้อยเอ็ดยโสธรมาบรรจบแม่น้ำมูลที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นะครับเท่ากับว่าอุบลเนี่ยเป็นจุดรับน้ำของทั้ง2แม่น้ำตรงนี้เลยที่ไหลมาชนกัน
ครับ
นะครับทำให้มีปัญหาในเรื่องของอุทกภัยที่หนักๆก็คือปี 2562 นะครับแล้วก็มาปี
ครับ
2565 ที่มีเราได้รับมหาอุทกภัยนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนั้น จากการที่เรา เก็บบทเรียนประสบการณ์ที่เรารับมือกับอุทกภัยในปีผ่านๆมานะครับ เราก็มีการมาปรับ นะครับปรับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับฤดูฝน ของปีนี้ของ 2517 โดยอันดับแรกเลยเรายึดมาตรการ 10 มาตรการรับมือฤดูฝน ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ
ก็เป็นมาตรการเดิมไหมครับที่เราใช้มาปีที่แบบหลักที่เคยใช้
ปีที่แล้วจะมีทั้งหมด 13 มาตรการ
ก็เหมือนปรับลดลงให้ทำงานง่ายขึ้นคล่องตัวมากขึ้น
ก็ปรับลดลง ใช่ครับ ใช่ครับก็อาจจะมีปรับของยุบรวมบ้างหรือเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ
ครับ
เราก็จะดำเนินการโดยสำนักงานชลประทานที่7เนี่ยซึ่งดูแลพื้นที่5จังหวัดเนี่ยอุบลราชธานีก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ดูแลของสำนักงานชลประทานที่ 7นะครับเราก็มียึดตามมาตร10มาตรการรับมือฤดูฝนนะครับอย่างเช่นมาตรการที่1ในเรื่องของการชี้พื้นที่เสี่ยงภัยชี้เป้าอย่างเงี้ยเราก็มีการชี้เป้าแล้วนะครับว่าในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเรามีพื้นที่
ครับ
จุดเสี่ยงไว้ทั้งหมดกี่จุดเนี่ยเราไปกำหนดเลย
ครับ
นะครับกำหนดพื้นที่เลยว่าตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงนะที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับทั้งสำนักงานชลประทานที่7เนี่ยเรากำหนดไว้ทั้งหมด93จุด
อืม
นะ5จังหวัดเนี่ยเรากำหนดไว้เลย
ครับ
93 จุดที่จะต้องเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับอย่างในเรื่องของมาตรการถัดๆไปก็ในเรื่องของมาตรการ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายอย่างเงี้ยก็คือในเรื่องของการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ
อืม
เราก็มีการกำจัดวัชพืช
ครับ
นะฮะกำจัดผักตบชวาที่อยู่เหนือบริเวณอย่างเขื่อนทดน้ำพวกนี้เราก็จะไม่เห็นละว่ามีวัชพืชซึ่งจะมาขวางทางน้ำเรานะครับก็ทำให้น้ำเขาสามารถระบายได้ดีขึ้นนะครับมีการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือซึ่งสำนักงานชลประทานที่7ก็ได้เตรียมเครื่องจักรเครื่องมือเตรียมความพร้อมไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลักดันน้ำ100เครื่องเครื่องสูบน้ำ122เครื่องอันนี้เราเตรียมไว้ทั้งหมดแล้วฮะรถเครื่องจักรเครื่องมือเราเตรียมไว้หมดแล้วนะครับในเรื่องของการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ครับ
ทางสำนักงานเราก็ได้มีการบูรณาการร่วมงานกับหน่วยงานทางจังหวัดซึ่งเป็นเขาถือว่าเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์
ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
จังหวัดต้องทำหน้าที่
ครับจังหวัดจะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ซึ่งเราก็มีการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทุกกระทรวง ทุกกระทรวงที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุกันแล้วนะครับเราก็จะมีการดำเนินการ ซึ่งเราดำเนินการอย่างเคร่งครัดใน10มาตรการตัวนี้นะครับ
ครับนี่คือแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นนี่คือส่วนหนึ่ง
ครับ
ทั้งตอนนี้การบริหารจัดการกันด้วย
ครับ
ในการทำงานในหลายๆส่วนเองบางส่วนเนี่ยเริ่มมาแล้ว
ใช่ครับอย่างบางส่วนเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากว่าเราเป็นจังหวัดปลายน้ำที่รับน้ำจากทั้งมูลและชีตอนบน
ครับ
นะครับเราก็มีการประสานงานกันระหว่าง3สำนักงาน มูลตอนบนเนี่ยก็คืออยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ 8นะครับถ้าเราจะเห็นในลำน้ำมูลเนี่ยจะเห็นอยู่2เขื่อนก็คือเขื่อนราศีสไลกับเขื่อนหัวนา
ครับ ครับ
นะครับในลำน้ำชีจะอยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่6นะครับก็จะมีอยู่4เขื่อนนะครับที่อยู่ในการรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่6ก็คือตั้งแต่เขื่อนชนบทเขื่อนมหาสารคามเขื่อนวังยางเขื่อนร้อยเอ็ดนะครับแต่ยังมี2เขื่อนซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนัก7ก็คือเขื่อนยโสธรพนมไพรและเขื่อนธาตุน้อยนะครับซึ่งอยู่ในความ2เขื่อนนี้อยู่ในความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง
ครับ ครับ
นะครับทั้งหมดเนี่ยฮะเรามีการประสานงานร่วมกัน3สำนักงาน
อืม
เพื่ออะไรเพื่อจะพร่องน้ำออกก่อนนะฮะแต่การพร่องน้ำออกตอนบนเนี่ยจะพร่องน้ำออกได้แม่น้ำมูลปลายสุดของเขาคืออะไรคือเขื่อนปากมูล
ครับ ครับ
นะฮะไหลลงสู่แม่น้ำโขงก็มีการประชุม คณะกรรมการจัดการน้ำหรือเปิดปิดเขื่อนปากมูลไปแล้วนะครับก็มีมติที่จะให้การไฟฟ้าลดระดับน้ำนะฮะลดระดับน้ำท่าที่สถานีวัดน้ำท่า M7 ไว้อยู่ที่ระดับบวก
ครับ
107นะฮะบวกลบไม่เกิน20 เซน นะฮะที่เรารักษาระดับตรงนี้ไว้เพื่อหนึ่งเพื่อการประปา
ครับ
นะครับการประปาด้วยนะครับแล้วก็รักษาระดับน้ำเพื่อให้มีช่องว่างในแม่น้ำมากขึ้น
คือความหมายคือปกติเนี่ยเราก็จะมีการพร่องน้ำหรือ ระบายน้ำในช่วงเริ่มฝนตกแล้ว แต่ตอนนี้คือเหมือนปรับเล็กหน่อยแต่เทคนิคนิดหน่อย
ปรับเทคนิคนิดหน่อยโดยการเราระบายเร็วขึ้น
เพื่อให้เหมือน
เพื่อให้มันมี
ลำน้ำเนี่ยต่างๆเองระดับน้ำเริ่ม
เริ่มลดลงไป
ลดครับ
นะฮะเพื่อที่จะรองรับฝนที่เขาจะตกลงมาอีก
ครับ
นะฮะอย่างเช่นในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ ออกประกาศเตือนมานะที่ว่าร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับก็สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีฝนตกปริมาณค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
นะครับเราก็ถึงได้ดำเนินการพร่องน้ำรอแล้ว
อืม
เราพร่องน้ำรอและในส่วนของเขื่อนปากมูลเขาก็ต้องยกเขื่อนและยกบานและเพื่อระบายลงสู่แม่น้ำโขง
ครับ ครับ
นะครับเพื่อให้เกิดช่องว่างในลำน้ำเนี่ยให้เขามีมากขึ้น นะฮะเพื่อที่เขาจะสามารถที่จะรับน้ำใหม่ซึ่งจากน้ำฝนเนี่ยที่เราคาดการณ์ว่าจะตกเนี่ย ตกลงมาเนี่ยแล้วกลายจากน้ำฝนกลายเป็นน้ำท่าเนี่ยที่จะไหลลงสู่แม่น้ำมาเนี่ยทำให้เขามีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
จะทำให้เราสามารถ
ครับ
รองรับปริมาณน้ำได้อีกเยอะ นะครับ
คือเหมือนการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการบริหารจัดการน้ำแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นการวางแผนเรื่องของรับน้ำในอนาคตเกิดขึ้นส่วนหนึ่งเองบางพี่น้องประชาชนอาจจะเกิดความกังวล ปกติไม่ได้ระบายช่วงนี้นะ
ครับ
วิธีการสร้างความเข้าใจให้มีการเตรียมรับมือไปพร้อมกันด้วยบางคนกังวลเรื่องของระบายไปแล้วพร่องน้ำให้อยู่ระดับนี้แล้วน้ำจะพอใช้ไหมการเกษตรช่วงนี้ก็ต้องเพาะปลูกด้วย
ฮะ
การสร้างความเข้าใจนี้ทำงานร่วมกันยังไงฮะในหลายพื้นที่ด้วยหลายหน่วยงานเพราะบริบทต่างๆก็จะแตกต่างกันพี่น้องประชาชนก็ได้เข้าใจด้วยการทำแบบนี้เพื่อ แก้ปัญหาน้ำท่วมในอนาคตที่จะเกิดขึ้น
ครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
ครับ
นะครับ เราก็ จะประชาสัมพันธ์เสมอให้กับเกษตรกร
ครับ
นะครับรับทราบถึงการเข้าสู่ช่วงฤดูฝนเพราะฉะนั้นการปลูกพืชฤดูฝนหรือการทำนาปีนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรอยู่แล้วที่ย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าให้ใช้น้ำฝนเป็นหลัก
อืมครับ
นะฮะใช้น้ำฝนเป็นหลักใช้น้ำชลประทานเนี่ยเข้าไปเสริมกรณีที่เกิดเวลาฝนทิ้งช่วง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ปริมาณฝนที่ตกในจังหวัด ทั้งลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีเนี่ย เรามีประสบกับปัญหาอุทกภัยมาตลอดตั้งแต่ปี 62 63 เราอาจจะไม่เกิด 64 นิดหน่อย 65 เยอะเลย 66 ก็ท่วมบางส่วนอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กับพี่น้องหรือชุมชนเขตเศรษฐกิจได้รับความเสียหายเราก็ต้องสร้างความเข้าใจกับประชาชนกับกลุ่มผู้ใช้น้ำกับเกษตรกรนะครับว่าน้ำเนี่ยเราก็ในเมื่อ และเข้าสู่ฤดูฝนแล้วถึงอยากให้ เกษตรกรใช้น้ำฝนเป็นหลักนะครับน้ำชลประทานเนี่ย จะใช้เอาไว้เสริมในช่วงกรณีฝนทิ้งช่วง แต่ปัญหาใหญ่ของเราก็คือเราต้องพร่องน้ำแต่การพร่องน้ำออกไปเนี่ยเราไม่ได้พร่องน้ำจนหมดลำน้ำจนไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่ใช่เราพร่องน้ำจนถึงระดับหนึ่งระดับที่จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการอุปโภคบริโภค
ครับ อืมครับ
นะครับเราต้องเพราะเรารู้อยู่ว่าระดับที่เท่าไหร่นะฮะปริมาณน้ำที่เรายังเหลืออยู่สำหรับให้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคเช่นการประปาจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
นะครับเพื่อการเกษตรบางสถานีสูบน้ำที่ยังต้องใช้น้ำบ้าง
ครับ
เราก็จะมีการรักษาระดับตรงนี้ไว้ครับ
อ๋อครับผมอ้าวอย่างงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตพาอยากให้ท่านพานำดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไงบ้างและบริเวณตรงนี้ภาพรวมเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันสักนิดครับผม
ครับ ได้ครับ
หลังจากที่เราให้ท่านรองนะครับได้แนะนำนะครับการชมนะฮะว่าระดับน้ำในตอนนี้เป็นยังไงรวมถึงบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ตรงนี้กันด้วยนะฮะที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้ไปดูแล้ว
ครับ
มองไปเห็นแล้วด้านข้างทุก เขื่อนทุกอ่างหรือระบบตรงนี้ก็จะมีระดับวัดใช่ไหมฮะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำตอนนี้อยู่เกณฑ์ไหนเพื่อเป็นเกณฑ์เพื่อให้การทำงานแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนเผื่อได้สังเกตด้วย
ครับ ครับใช่ครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็น เราจะทำไว้ระดับบอกไว้ว่าระดับเก็บกักของเขื่อนตัวนี้
ครับ ครับ
เก็บอยู่ที่ระดับเท่าไหร่มีปริมาณน้ำเท่าไหร่นะฮะถ้าระดับน้ำสูงกว่าระดับเก็บกักเนี่ยมันสูงสุดได้เท่าไหร่
อืมครับ
นะครับสูงสุดที่เราจะรับได้เท่าไหร่นะฮะจะสังเกตเห็นว่าอันนี้คือระดับเก็บกักนะอันนี้คือระดับเฝ้าระวังและเตือนภัยและ พอถ้าเลยระดับนี้นั่นคือระดับวิกฤต วิกฤตคือนั่นหมายถึงว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในลำน้ำเนี่ย
อืม
ลำน้ำเขาไม่สามารถรับน้ำได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำเขาก็ในเมื่อลำน้ำเขารับได้เท่านี้น้ำมามากกว่าที่ลำน้ำเขารับได้น้ำเขาก็ย่อมล้นออกข้างๆ
อ๋อ
ก็คือการฟลัดเข้าท่วมพื้นที่
ครับ
เป็นฟลัดเพลนขึ้นไป
ครับ
เป็นลักษณะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
ก็เราก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยถ้าสังเกตเห็นว่า ระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่บวกระดับเก็บกักที่ 113.5 เนี่ยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเหลืออยู่ที่ระดับ 112.4 เราพร่องน้ำลงไป1 เมตรละ
ครับ
เราพร่องน้ำไปเพื่ออะไรอย่างที่ผมนำเรียนตอนแรก นะฮะเพื่อจะรองรับน้ำปริมาณน้ำท่าใหม่ที่จะไหลเข้ามานะฮะที่เกิดจากน้ำฝนที่ตกหนักในอนาคตที่เรายังไม่รู้ว่าจะตกอีกเท่าไหร่
ครับ
นะครับเราก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับโดยการพร่องน้ำรอแล้วเราจะพร่องอย่างนี้ทุกเขื่อน นะฮะในเขตสำนักงานชลประทานที่7
อืมครับ
6 และ 8 เหมือนกันนะฮะเราก็พยายามที่จะประสานกันโดยการว่าในเวลานี้เราต้องพร่องน้ำและพร่องน้ำรอก่อนเลยนะครับอย่าไปรอให้ฝนมาหนักๆแล้วค่อยพร่องมันเดี๋ยวมันจะเพราะน้ำทุกเม็ด
ครับ
ที่มาจากทางตอนบนยังไงก็แล้วแต่ต้องมาผ่านจังหวัดอุบลราชธานีเราเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เราพร่องได้เราพร่องก่อนพร่องเพื่อที่จะรองรับน้ำใหม่
ต้องมา ครับ ครับ
นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้น
ดังนั้นแล้ว ทุกเขื่อนที่เรามีอยู่หรือจุดที่เราดูแลแล้วการควบคุมกับการดูแลเนี่ย สามารถที่จะเห็นข้อมูลตัวเลขทุกเขื่อนได้เลยว่าตอนนี้เป็น
ครับ
real time กันหมดเลย
real time กันหมดครับ เราสามารถเห็นตัวเลขตัวนี้ได้ทุกวันเลยนะฮะทุกเวลาแล้วในตามลำน้ำทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายมูลสายชีสายลำเซบายลำเซบก
ครับ
นะฮะลำโดมใหญ่พวกนี้เราจะมีสถานีวัดน้ำ นะฮะซึ่งตัวนี้สถานีวัดน้ำเขาจะบอกเลยว่าณขณะเวลานี้ทุกๆชั่วโมงเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านณเวลานั้นเป็นอย่างไร
อืม
มีปริมาณน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ระดับน้ำอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ
นะฮะเราก็จะมีตัวควบคุมอีก
ครับ
เราก็จะมีเกณฑ์ควบคุมว่าถ้าสายแม่น้ำสายมูลนะเมื่อผ่านเขื่อนหัวนามาแล้วนะฮะต้องไม่เกิน800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสายชีมาไม่เกิน 1,200 นะครับ สายลำเซบายสายนี้ไม่เกิน200รวมกันแล้วต้องไม่เกิน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งศักยภาพของแม่น้ำมูลในตัวเมืองอุบลเนี่ยรับได้แค่ 2,300 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคอยเฝ้าดูจับตาดูตลอดโดยเราเจ้าหน้าที่ของพวกเราเนี่ยฮะโครงการเนี่ยฮะเขาจะคอยมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยระดับน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
อืมครับ อืมครับ
นะฮะถ้าเขามีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงเพิ่มสูงขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราต้อง แสดงว่าตอนบนมีฝนตกเยอะแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งทำอะไรต่ออะไรเราต้องบริหารจัดการในสิ่งที่เราต้องทำอะไรบ้าง
โอ้ ครับผม
ครับ
แบบนี้แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเราคุยกันตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่าเรื่องของการติดตามเรื่องของปริมาณน้ำในปีนี้ปีที่แล้วคาดการณ์ว่าคล้ายกับปี
ครับ
44
44
ปี 67 คล้ายกับปี
53
53 ดังนั้นแล้วเนี่ย มันมีผลไหมฮะเทียบกับการพูดถึงเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโญลานินญาน้ำ ภัยแล้งนะฝนเยอะ
ครับ
คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นทางในทางวิชาการเขาจะมีศัพท์ที่ต้องเรียกเป็นภาษาเรียกแต่ถ้าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกไม่รู้จักคำนี้คืออะไรเขารู้แต่ว่าแล้งฝนเยอะ
ครับผม ครับ <laughs> ครับ
คือจริงๆคือยังไงมันมีความสัมพันธ์กับปีนี้ยังไงเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับคืออย่างนี้นะฮะก่อนอื่นเราต้องมารู้จักคำว่าเอลนิโยกับลานินญาก่อน
ครับ
นะครับปรากฏการณ์เอลนิโยกับปรากฏการณ์ลานินญาเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยรวมกันเขาเรียกว่าปรากฏการณ์เอนโซ
ครับ
นะครับปรากฏการณ์เอนโซก็คือ อุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับถ้าหากเขามีอุณหภูมิสูงขึ้นนะฮะสูงขึ้นเขาจะเรียกว่าปรากฏการณ์เอลนิโย
ครับ
นะครับนั่นคืออุณหภูมิโลกอาจจะมีความอุณหภูมิสูงขึ้นภาวะของฝนน้อยลงนะครับฝนทิ้งช่วงหรือฝนน้อยลงน้อยกว่าค่าปกติ แต่ถ้าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่มหาสมุทรแปซิฟิกของเขา ต่ำกว่าค่าปกติของเขาเนี่ยเราจะเรียกว่าปรากฏการณ์ลานินญา
ครับ
นะครับลานินญาถ้าตามภาษาชาวบ้านเลยนะฮะเรียกง่ายๆเลยเอลนิโยเนี่ยคือฝนน้อย
ครับ
นะฮะเอาชาวบ้านเลยเอลนิโยเนี่ยถ้าเกิดฟังใครฟังศัพท์ที่ไหนนะเอลนิโยเอลนิโยอ๋อปีนี้ฝนน้อยเอลนิโยแต่ถ้าลานินญาเมื่อไหร่อ๋อฝนจะมามากกว่าค่าปกติแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะช่วงปลายปีเนี่ยประเทศไทยเราเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนิโย
ครับ
นะครับก็คือปรากฏการณ์ที่มีฝนน้อยกว่าค่าปกตินะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังน้อยกว่าค่าปกติแต่ปรากฏการณ์เนี้ยเริ่มกลับเข้าสู่ความเป็นกลางนะครับเข้าสู่ความเป็นกลางโดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าปรากฏการณ์เอนโซเนี่ยเมื่อปรากฏการณ์เอลนิโยเข้าสู่ความเป็นกลางแล้วและจะเริ่มเข้าสู่ปรากฏการณ์ลานิญา
ครับ
ลานิญาก็คือจะเริ่มมีฝนชุกแล้ว
เท่ากับว่าช่วงปลายปีนี่แหละ
ช่วงปลายๆใช่ครับ
จะกลับเข้าสู่หน้าฝนแล้วแต่
ใช่
ฝนจะยาวขึ้นกว่าเดิมแล้ว
ใช่ฮะที่ตามกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าเป็นปรากฏการณ์ลานิญาค่อนข้างจะยาวและคือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานั่นหมายถึงว่าอาจจะมีปริมาณฝนที่ตกยาวนานขึ้น
ครับ ครับ
นะครับตกยาวนานขึ้นตรงนั้นนะครับ
ก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการต่อ
ใช่ครับ
เหมือนต้องทำงานร่วมกันกับหลายส่วนกรมอุตุเองเนี่ยพยากรณ์ออกมาละ
ครับ
กรมชลประทานเอง
ก็ต้องเอาผลการพยากรณ์ของกรมอุตุเนี่ยแหละครับมาคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำท่าเกิดขึ้นเท่าไหร่จะต้องบริหารน้ำอย่างไรเราต้องเอาข้อมูลของกรมอุตุ
ครับ
มาวิเคราะห์ต่อเป็นลักษณะอย่างนั้น
เห็นว่าปีนี้คือนอกจากการทำงานกับภาครัฐละ
ครับ
เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยลงพื้นที่ไปพูดคุยว่าประชาชนเหมือนไปดูต้องบอกว่าถ้าชาวบ้านเองเขาเลยปราชญ์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญาเดิมของเขาเองเพราะส่วนใหญ่เขาคนอยู่ในพื้นที่ในหลักการทำงานของภาครัฐเองคือจะดูหลักทางวิชาการ
ครับ อ่า ใช่ ครับ
กายภาพซะมากกว่า
ใช่
การทำงานปีนี้เป็นปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมยังไงมันช่วยการสนับสนุนการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ในประสบการณ์จากปี 2566 นะฮะแล้ว 67 ปีนี้เช่นกันนะฮะ
ครับ
เราได้ลงพื้นที่โดยการพบปะกับ ชาวบ้านนะฮะซึ่งเขาอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเสี่ยงภัยทั้งหลายพวกนี้นะฮะ เรามองจากแผนที่อย่างเดียวเนี่ยเรามองไม่ออก
ครับ
นะฮะเพราะเราไม่รู้เลยว่าเป็นแผนที่ก็เป็นแค่รูปภาพแต่ในความเป็นจริงเนี่ยน้ำไปทางไหนอะไรยังไงเนี่ย เราเนี่ยลงพื้นที่แล้วก็ไปสอบถามเขาโดยให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมหรือแม้กระทั่งเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ของอุบลเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเขาจะมีข้อเสนอแนะอยู่ตลอดนะฮะในเรื่องของลักษณะคล้ายๆเหมือนป่าชาวบ้านนั่นแหละฮะ
ครับ
เป็นชาวบ้านที่เขาแบบ น้ำเขาอยู่ตรงนั้นเขามีความเคยชินอยู่กับน้ำตรงนี้นะน้ำจะมาทางไหนจะไปทางไหนเพราะนั้นเขาจะรู้นะฮะ ถ้าน้ำขึ้นมาระดับนี้ตรงนี้ก็จะเริ่มเข้าท่วมแล้วนะเขาจะรู้เขาก็จะแจ้งอยู่ในกลุ่มไลน์กันเราก็จะเข้าไปอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มไลน์นั้นด้วยนะฮะเพื่อจะได้รับทราบข่าวสารซึ่ง แล้วเราก็จะเข้าไปขอความรู้เขาด้วยว่าบางส่วนเนี่ยเราก็ไม่ใช่รู้หมดทุกอย่าง
ครับ
นะฮะแต่เขาอะรู้เนื่องจากเขาเป็นเจ้าของพื้นที่นะฮะเราก็จะเลยรู้ว่าเฮ้ยถ้าน้ำมาถึงระดับตรงนี้นะมันควรจะต้องทำอย่างไรไม่ใช่เราเฮ้ยตรงนี้ถ้าเรามองด้วย หลักทางกายภาพหลักทางวิทยาศาสตร์แล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไรแต่จริงๆแล้วเราไม่รู้เลยว่าถ้ามันถึงระดับนี้แล้วมันเข้าท่วมตรงไหนบ้างหรือยัง
อืมครับ
ลักษณะอย่างนี้นะฮะแม้กระทั่งการระบายน้ำนะฮะอย่างปี ก่อนๆนะฮะปี 2565 ที่อุทกภัยใหญ่นะฮะตรงแก่งสะพือเนี่ยเราก็ติดเครื่องผลักดันน้ำแต่เราไม่รู้เลยว่าคุ้งน้ำตรงไหนเนี่ยมันมีจุดที่สามารถผลักดันได้เร็วให้น้ำไปได้เร็วขึ้นอีกเราก็ได้ลงคุยกับชาวบ้าน
อืมครับ
นะฮะชาวบ้านเขาบอกตรงนี้มันเป็นร่องน้ำลึกนะเนี่ยถ้าผลักตรงนี้น้ำไปได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เอาเครื่องมือไปติดตั้งอย่างเงี้ยทั้งที่เราจริงๆแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราก็ได้แต่ติดเต็มตามลำน้ำเฉยๆแต่เราได้ความรู้จากชาวบ้านตรงนี้ตรงให้เขามาเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะซึ่งผมก็ประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดว่า ให้ทางประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ครับ
อ๋อถือว่าเป็นภาพรวมที่มีการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน
ใช่ครับ
มามีบทบาทในการที่ดูแลลำน้ำไปด้วยกัน
ใช่ครับ
เพราะไม่ใช่แค่ว่าภาครัฐทำงานอย่างเดียวเลย
ใช
ประชาชนมีหน้าที่คือแบบเพียงแค่ผู้ใช้ตอนนี้คือเอามาช่วยกัน
่ ใช่ครับ เอามาช่วยกันครับ
ถือว่าปรับเปลี่ยนบริบทมากยิ่งขึ้นด้วยผลตอบรับต่างๆเสียงสะท้อนต่างๆเป็นยังไงบ้างครับภาพการทำงานหลังจากนี้คือประทับใจหรือร่วมกันกับแนวทางต่างๆที่ภาครัฐออกมาเวลามีการขอความร่วมมือหรือการชี้แจงต่างๆเกิดขึ้น
ถ้าในมุมมองของผม
ครับ
นะฮะผมว่าจากการที่เราดำเนินการแบบนี้นะฮะโดยการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย ผมว่าเราได้ความยอมรับจากประชาชนเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะฮะถ้าท่านสังเกตง่ายๆเลยจากการที่โดนตำหนิเรื่องของการบริหารจัดการน้ำปี 62 น้ำท่วมโอ้กรมชลประทานบริหารจัดการน้ำไม่ดีปี 65 เราแทบจะไม่ค่อยได้ถูกตำหนิปี 66 เรานี่แทบไม่โดนตำหนิเลย
ครับ
นะฮะการบริหารจัดการน้ำซึ่งเราได้ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขนะฮะแล้วตัวเราเองเนี่ยก็ได้ลงพยายามเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทุกวิถีทางที่เราสามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับโดยเราให้เขาเห็นนะฮะว่าเราทำงานเพื่อประชาชนจริงๆ
ครับ
ครับ
อ๋อถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นกันนะครับว่าการทำงานของหน่วยงานภาครัฐต่างๆเองเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแต่สำคัญคือปัจจัยเรื่องของน้ำ
ครับ
เราจะบอกว่าหยุดโอ้โหเป็นไปไม่ได้เพราะก็เป็นไปตามธรรมชาติแต่ทำอย่างไรให้น้ำเนี่ยสามารถโฟลว์ไปตามระบบทางธรรมชาติและร่วมกันทำงานร่วมกันที่สำคัญตอนนี้คือพี่น้องประชาชนเข้ามีบทบาทในการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าการทำงานร่วมกันแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสนะฮะและเปิดใจร่วมกันทำงานและจะร่วมกันรักษาพื้นที่และก็ร่วมกันแก้ปัญหา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อเกิดภัยเกิดขึ้นด้วยวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงทุกท่านเลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับและนี่คือเรื่องราวของรอบภูมิภาคในวันนี้นะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าติดตามกันได้ทางช่องของเราวันนี้ผมและแขกผู้ร่วมทั้งหมดนะฮะต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ